ก็คือชนะข้าศึก เราจะต้องต่อสู้กับข้าศึกนะคะวิปัสสนาก็เหมือนผู้นำประเทศนะคะท่านพระอาจารย์หลวงพ่อว่าไว้ต่อสู้กับข้าศึกนะซึ่งก็เคยชนะข้าศึกมามากต่อมากแล้วนะคะ ค่ะส่วนข้อที่เก้าสาระเพิ่มเติมความเศร้ากับพลังจิตนะคะซึ่งความเศร้านี้ก็จะเกิดได้กับทุกคนเพราะว่าเราสัมผัสด้วย สรรพสิ่งต่างๆครอบครัวนะคะหรือว่าเมื่อมีความเศร้าเกิดขึ้นมาในใจเมื่อไหร่เนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะคะแต่ถ้าไม่มีการ สะสมพลังจิตหรือไม่ได้มาเรียน ฝึกสมาธินะคะความเศร้านั้นก็จะยังคงอยู่นะคะตลอดไปจนไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่นะคะ บางครั้งอาจจะเสียสติหรือถ้าไม่เสียสติก็หลุดไปเลยแต่ถ้าเรามีการสะสมพลังจิตไว้ความเศร้าที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแป๊บเดียวก็หายไปเพราะว่า เรามีเพิ่มพลังจิตนะคะเพิ่มพลังจิตของเราเรามีพลังอยู่ในใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องสอนสมาธิให้กับ ประชาชนทุกคนนะคะ ค่ะพอมาถึงตอนสรุปนะคะ ค่ะ